สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องที่ฟังดูแล้วอาจจะแปลกๆนะครับ แต่เชื่อไหมว่ามันอาจจะเปลี่ยนโฉมหน้าการศึกษาไทยไปเลยก็ได้ นั่นก็คือการเอาภาษาบาลีมาใช้แก้ปัญหาความยากจนข้ามรุ่นครับ คือต้องยอมรับนะครับว่าความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาเนี่ยเป็นปัญหาใหญ่ของบ้านเราจริง ๆ ฝังรากลึกมานานมาก โดยเฉพาะในต่างจังหวัดไกลๆเนี่ยโอกาสดีๆ มันไปกองกันอยู่ในเมืองใหญ่หมดเลย ลองนึกภาพตามกันดูนะครับ เด็กคนนึงมีความฝันนะ แต่ต้องหลุดออกจากโรงเรียนไปซะก่อน แค่เพราะว่าที่บ้านจน สุดท้ายก็เลยติดอยู่ในวังวนเดิมๆนี่แหละครับ แล้วทีนี้คำถามใหญ่ของเรื่องนี้ก็คือ ภาษาที่มีอายุตั้ง สองพัน กว่าปีเนี่ยนะ จะมาช่วยทลายวงจรความจนได้จริงเหรอ เออ มันเป็นไอเดียที่แบบท้าทายความคิดเรามากๆเลยนะครับ ที่ปกติเราจะคิดว่าทางแก้ปัญหามันต้องมาจากอะไรใหม่ๆ เทคโนโลยีล้ำๆ อะไรแบบนั้นตลอด โอเคครับ เพื่อให้เห็นภาพทั้งหมดเนี่ย เดี๋ยวเราจะมาค่อยๆ ไล่เรียงกันไปทีละประเด็นเลยนะคะ มีทั้งหมด หก หัวข้อด้วยกัน เราจะเริ่มตั้งแต่ตัวปัญหาเลย ไปดูนโยบาย แล้วก็ไปดูการต่อสู้กันจริง ๆ ในพื้นที่เลยว่า สุดท้ายแล้วเรื่องทั้งหมดนี้มันจะส่งผลต่ออนาคตของประเทศเรายังไง มาเริ่มกันที่ต้นตอของปัญหากันก่อนเลยครับ มันคือความจริงที่ค่อนข้างเจ็บปวดนะ ว่ามันมีเด็กอยู่กลุ่มหนึ่งที่นโยบายการศึกษาดีๆ ที่เราพูดพูดกันเนี่ย มันไปไม่ถึงพวกเขาจริง ๆ เหมือนกับว่าเป็นกลุ่มคนที่ถูกทิ้งไว้ข้างหลังเลย ก็คือมุมมองของคุณหมอนิยมเนี่ยชี้ให้เราเห็นเลยว่า ต่อให้มีนโยบายเรียนฟรี มีทุนให้ แต่สำหรับครอบครัวที่จนจริง ๆ นะครับ การส่งลูกไปโรงเรียนมันมีค่าใช้จ่ายจุกจิกอีกเยอะแยะเลย ไหนจะค่ารถค่ากิน ค่าชุดนักเรียน มันไม่ไหวจริง ๆ ทางออกของพวกเขาก็เลยกลายเป็นการบวชเรียนที่วัดแทน เพราะที่วัดเนี่ยไม่ใช่แค่ให้เรียนหนังสือฟรีนะ แต่มีที่อยู่ มีข้าวกินด้วย พูดง่าย ๆ คือ วัดกลายเป็นเหมือน safety net สำคัญของคนกลุ่มนี้ไปเลยครับ แล้วท่ามกลางปัญหานี้นะครับ มันก็มีพรรคการเมืองหนึ่งที่เสนอมุมมองที่แบบต่างออกไปเลย เขามองว่า เฮ้ย การเรียนในวัดเนี่ย มันไม่ใช่แค่ทางเลือกสำรองนะ แต่มันสามารถเป็นทางรอด และอาจจะเป็นทางออกหลักได้เลยด้วยซ้ำพรรคโอกาสใหม่เนี่ยเขาชูนโยบายรัฐสวัสดิการแบบครบวงจรเลยครับ คือตั้งใจจะแก้ปัญหาความจนที่โครงสร้างเลย แต่จุดที่น่าสนใจมากๆของเขาก็คือ การเอาของที่มีอยู่แล้วในวัฒนธรรมไทยเราเนี่ยมาผสมกับนโยบายสมัยใหม่ ไม่ได้มองว่าของเก่าเป็นเรื่องล้าหลังที่ต้องทิ้งไป เอาละครับ มาถึงตรงนี้หลายคนคงอยากรู้แล้วว่า แล้วไอเดียนี้มันทำงานยังไงกันแน่ทำไมการเรียนภาษาโบราณที่ดูเหมือนจะไกลตัวมากๆเนี่ย ถึงกลายมาเป็นบันไดสู่ความก้าวหน้าในโลกยุคใหม่ได้ เรามาเจาะลึกกันเลยครับ หัวใจสำคัญของมันก็คือ มันไม่ใช่แค่เรื่องเรียนศาสนาอย่างเดียวนะครับ แต่มันเป็นเหมือนระบบที่ครบวงจรเลย ลองนึกภาพตามเป็น step step นะครับ step แรก วัดทำหน้าที่เหมือนรัฐสวัสดิการย่อยๆ เลย คือให้ที่อยู่ ให้ข้าวกิน ลดภาระครอบครัวไปได้เยอะมาก step สอง ในระหว่างที่เรียนเนี่ย ตัวกระบวนการเรียนมันก็ช่วยฝึกสมอง พัฒนาทักษะการคิดไปในตัว และ step สุดท้ายอันนี้สำคัญมาก คือรัฐเข้ามาการันตี รับรองวุฒิให้ตามกฎหมาย มันก็เหมือนกับการเปิดประตูบานสุดท้ายให้เด็กๆ กลุ่มนี้ ได้ออกไปสู่โลกกว้าง ไปหางานดีๆทำได้ และที่เจ๋งไปกว่านั้นคือ เรื่องนี้มันมีวิทยาศาสตร์มารองรับด้วยนะครับ ไม่ได้พูดกันลอยๆ เขามีศัพท์ที่เรียกว่า Sanskrit Effect เลยนะ คือมีงานวิจัยด้านสมองเลยที่บอกว่าการเรียนภาษาที่โครงสร้างมันซับซ้อน แบบบาลีหรือสันสกฤตเนี่ย มันเหมือนเป็นการยกเวทให้สมองเลยครับ มันช่วยเพิ่มเนื้อสมองสีเทาทำให้ความจำดีขึ้น คิดเป็นระบบมากขึ้น ซึ่งทักษะพวกนี้แหละ คือพื้นฐานสำคัญของ skill ที่จำเป็นในยุคนี้เลย ไม่ว่าจะเป็นการคิดวิเคราะห์ หรือการแก้ปัญหาซับซ้อนต่างๆ และนี่แหละครับ คือภาพที่ชัดที่สุดที่บอกเราว่าไอเดียนี้มันจะเปลี่ยนชีวิตคนได้ยังไง คือพอมีกฎหมายออกมารับรองในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เนี่ย จบเลย การเรียนบาลีมันไม่ได้ถูกจำกัดอยู่แค่ในวัดอีกต่อไปแล้ว วุฒิที่ได้มาเนี่ย เอาไปยื่นสอบเข้ามหาลัยได้ เอาไปสมัครงานราชการได้ มันคือการทลายกำแพงที่เคยขวางกั้นโอกาสของพวกเขามาตลอดเลยครับ แน่นอนครับว่า แนวทางที่เอาของเก่ามาแก้ปัญหาใหม่แบบนี้เนี่ย มันก็ไม่ใช่ทางเลือกเดียวในสนามการเมืองหรอกครับพรรคใหญ่ๆอื่นๆ เขาก็มองเรื่องนี้ต่างกันออกไป เดี๋ยวเราลองมาดูกันหน่อยว่า แต่ละพรรคเขามีไอเดียยังไงกันบ้าง พอเอามาวางเทียบกันแบบนี้จะเห็นภาพชัดเลยครับ อย่างพรรคเพื่อไทยก็จะเน้น skill ที่ตลาดต้องการเลย เรียนแล้วต้องได้งาน ส่วนภูมิใจไทยก็จะไปทางสายเทคโนโลยีเลย แพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆ ในขณะที่พรรคประชาชนเนี่ยมีท่าทีที่อยากจะเข้าไปตรวจสอบงบฝั่งศาสนาแบบเข้มๆเลย ซึ่งถ้าทำจริงก็อาจจะกระทบกับโรงเรียนในวัดโดยตรง พอเป็นแบบนี้แนวทางของพรรคโอกาสใหม่ที่ชูเรื่องเรียนบาลีเป็นนโยบายหลักเลยเนี่ย มันเลยโดดเด่นแล้วก็แตกต่างจากพรรคอื่นแบบสุดๆ ไปเลยครับ มันสะท้อนให้เห็นเลยว่า แต่ละพรรคมองเรื่องรากฐานวัฒนธรรมของประเทศต่างกันจริง ๆ ทีนี้เพื่อให้เห็นภาพกันชัดๆ แบบถึงพริกถึงขิงเลยนะ เราจะลองซูมเข้าไปดูการต่อสู้กันในพื้นที่จริงกันบ้างครับ นั่นก็คือที่จังหวัดสกลนคร ที่นี่แหละครับ คือสมรภูมิสำคัญของแนวคิดนี้เลย ดูตัวเลขนี้สิครับ น่าสนใจมากนะ ที่สกลนครจังหวัดเดียวเนี่ย มีสามเณรที่กำลังเรียนบาลีระดับเริ่มต้นอยู่มากถึง แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์กว่าๆเลยนะครับ นั่นแปลว่าอะไร แปลว่ามีเด็กๆ อยู่ในระบบนี้เยอะมากอยู่แล้ว นโยบายนี้ไม่ใช่เรื่องเพ้อฝันไกลตัวเลย แต่มันจะกระทบกับชีวิตของพวกเขาโดยตรงเลยครับ การแข่งขันในพื้นที่นี้ มันเลยกลายเป็นการสู้กันของสองขั้วที่ต่างกันแบบสุดๆ ไปเลยครับ เหมือนขาวกับดำเลยจริง ๆ ฝั่งหนึ่งคือคุณหมอนิยมที่ประกาศเลยว่าจะสู้ด้วยอุดมการณ์สู้ด้วยนโยบายล้วนๆ ส่วนอีกฝั่งก็มีข้อกล่าวหาว่าพึ่งพาทุน พึ่งพาเครือข่ายอิทธิพลในพื้นที่ ซึ่งมันก็คือการเมืองแบบเดิมๆ ที่เราคุ้นเคยกันนั่นแหละครับ มันคือการสู้กันระหว่างนโยบายกับอิทธิพลแบบชัดๆ เลย และจากการต่อสู้เล็กๆ ที่สกลนครนี่แหละครับ มันสะท้อนภาพใหญ่ให้เราเห็นเลยว่า จริง ๆ แล้วประเทศไทยเองก็กำลังยืนอยู่บนทางแพร่งเหมือนกันกำลังต้องเลือกว่าเราจะเดินไปทางไหนกันแน่ ถ้าจะให้สรุปหัวใจของนโยบายนี้เป็นสูตรสั้นๆ นะครับ มันก็คือเราต้องเพิ่มโอกาสกับคุณภาพการศึกษาให้ได้มากที่สุด แล้วในเวลาเดียวกันก็ต้องกดภาระทางการเงินของครอบครัวให้เหลือศูนย์ให้ได้ คือเรียนฟรีจริง ๆ ไม่มีค่าใช้จ่ายแฝง ถ้าทำสองอย่างนี้ได้พร้อมกันเมื่อไหร่ ความเหลื่อมล้ำมันก็จะลดลงเอง นี่แหละครับ คือแก่นของไอเดียที่พรรคโอกาสใหม่เขาพยายามจะบอกเรา สุดท้ายนะครับคำถามที่สำคัญที่สุดอาจจะไม่ใช่แค่ว่านโยบายนี้มันจะ work หรือไม่ work แต่เป็นคำถามที่ใหญ่กว่านั้น ว่าสังคมไทยเราจะเลือกเดินไปทางไหนกันแน่ เราจะพุ่งไปข้างหน้าโดยมีแค่เทคโนโลยีเป็นธงนำอย่างเดียว หรือว่าเราจะสร้างอนาคตที่เอาของใหม่ๆ มาผสมผสานกับรากเหง้ากับภูมิปัญญาเดิมๆของเรา นี่คือทางแพร่งที่สำคัญมากครับ ซึ่งผลการเลือกตั้งครั้งนี้อาจจะเป็นตัวชี้วัดหนึ่งเลย และมันก็เป็นคำถามที่พวกเราทุกคนคงต้องช่วยกันหาคำตอบต่อไปครับ